สวัสดีครับ ผมเจนเด็กส่งแกงนะครับ ก็ ก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้วิ่งงานเท่าไหร่ครับมัวแต่ไปเที่ยวแล้วก็ ไปกินเที่ยวปี้นะ งานการไม่ค่อยทำหรอกช่วงเนี้ย เห็นคนอื่นเขาวิ่งงานกันขยันขันแข็งมากเลยนะ ผมก็เอ้าเอาเลยจ้าเพื่อนๆผมไม่วิ่งจ้าเอาเลยจ้าไปเที่ยวดีกว่าก็หลังจากที่ไปเที่ยวนะครับ ก็มีมีข่าวจากทาง Robinhoodrider นะทางแฟนเพจเขาประกาศมาว่าวิกฤตการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย Robinhood อนุโลมให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่ใบขับขี่ใบอนุญาตขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหมดอายุ สามารถดำเนินงานได้ต่อเอาวิ่งงานได้ต่อเนื่องครับ จนถึงจนถึงมีประกาศใหม่ออกมาเนี่ยวันที่ สิบเก้า เมษายน ที่จะถึงนี้นะครับ คือถ้ายังไม่ได้ทำใบขับขี่นะครับ ก็จะก็จะถูกปิดระบบไปเลยนะ จนกว่าจะเอาใบขับขี่มายื่นให้นั่นเองนะครับ ก็ผมตัวผมเองก็ใบขับขี่หมดอายุไปนานแล้วยังไม่ได้ทำการแจ้งเปลี่ยนใบขับขี่นะเดี๋ยวนี้เรามาแจ้งเปลี่ยนใบขับขี่ไปพร้อมกันแล้วกัน โอเค
เพื่อนๆที่ลืมรหัส Rider ไอ ดี ก็เข้าไปดูที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ดูใบขับขี่ของเราว่าหมดอายุหรือเปล่าก็ดูที่โปรไฟล์แล้วก็เลือกใบอนุญาตขับรถนะขับขี่ผมหมดอายุตั้งแต่เดือนแปดปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามายื่นพร้อมๆกันละกันเพื่อนๆการยื่นก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ ไลน์ นะ แล้วก็หาค้นหา แอท Robinhoodrider นะครับ แบบนี้นะ จากนั้นก็ง่ายสุดเลยคือกดแชทเลยนะ แชทไปแบบนี้เลยเหมือนผมเลยนะครับ สวัสดีครับ แอดมินวัฟเฟิลสุดสวย ถ้าชมเขาเขาก็จะตอบเรารวดเร็วมากนะครับ เดี๋ยวดูว่าตอบเร็วจริงเปล่าจากนั้นก็ง่ายๆเลยครับ ส่งรูปใบขับขี่ที่เราทำมาใหม่นะ แล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลรหัส Rider ไอ ดี นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์แค่นั้นครับ ง่ายๆ โอเค ผมก็แจ้งไว้เรียบร้อยนะ แจ้งตั้งแต่เอ่อสามทุ่มนะครับ เขามาตอบอีกที สิบเอ็ดโมงเช้าเฮียขนาดชมว่าสุดสวยนะ ถ้าไม่ชมว่าสุดสวยน่าจะนู่นอ่ะ อีกสองวันนะครับ ก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ยื่นใบขับขี่ใหม่ก็รีบๆยื่นนะครับ เอ่อเขาจำกัดให้แค่วันที่ สิบเก้า เมษายนนะ ไม่งั้นก็จะถูกปิดระบบถาวรจนกว่าเราจะไปทำใบขับขี่ใหม่นะครับเพื่อนๆ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ